สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนมาทัวร์คณะสาธารณสุขศาสตร์
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เมื่อเราเดินเข้ามาในบริเวณโถงชั้นหนึ่งนะคะ เราจะพบกับโถงที่สามารถเข้ามานั่งอ่านหนังสือหรือคุยงานได้ และในช่วงสอบทางคณะจะเปิดให้นิสิตเข้ามาอ่านหนังสือได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในชั้นที่หนึ่งจะเป็นชั้นที่นิสิตสามารถมาติดต่อธุระต่างๆได้ เพราะเป็นบริเวณห้องประชาสัมพันธ์และห้องวิชาการต่างๆ ในบริเวณชั้นที่หนึ่งจะมีบันไดขึ้นชั้นต่างๆ ลิฟต์ และห้องน้ำทั้งทางด้านซ้ายและขวาค่ะ
ในหมวดของชั้นสองนะคะ จะเป็นชั้นเรียนค่ะ เดินตรงมานะคะ จะมีลิฟต์อยู่สองตัวค่ะสำหรับใช้บริการ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานสำหรับนิสิตนะคะ ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยค่ะ ห้องต่างๆก็จะมีตามนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูภายในห้องเรียน ภายในห้องก็คือ กว้างมากๆค่ะ และก็ รองรับนิสิตเนี่ยในห้องเนี่ยจำนวนได้หลายๆคนค่ะ และที่สำคัญคือแอร์คณะเนี่ยก็คือเย็นฉ่ำมากค่ะ ต่อมานะคะเดินตรงมาอีกเลี้ยวขวาจะเป็นห้องน้ำ สำหรับนิสิตค่ะ จะมีทั้งห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายค่ะ มีป้ายกำกับบอกชัดเจน
ครับ และเราก็จะมาดูต่อในส่วนของชั้นที่สามกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ ในชั้นสามนะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนเลคเชอร์ขนาดย่อมนะครับ และในชั้นสามนี้ก็มีห้องพักของคณะอาจารย์สาธารณสุขศาสตร์อยู่ด้วยครับ
ในส่วนของชั้น สี่ นะคะ จะเป็นในหมวดของห้องปฏิบัติการค่ะ พี เอช สี่ศูนย์หนึ่ง จะเป็นห้องปฏิบัติการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สี่ศูนย์สอง และ สี่ศูนย์สาม จะเป็นห้องปฏิบัติการอนามัยสิ่งแวดล้อม ส่วน สี่ศูนย์สี่ จะเป็นห้องปฏิบัติการเคมีพื้นฐาน สี่ศูนย์ห้า จะเป็นห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยา สี่หนึ่งแปด จะเป็นห้องปฏิบัติการด้านโภชนาการค่ะ และ สี่หนึ่งหนึ่ง จะเป็นห้องพนักงานประจำห้องปฏิบัติการค่ะ
เราจะพาไปชมบริเวณภายในชั้นสี่แบบคร่าวๆกันนะคะ เลี้ยวซ้ายมา เราจะเจอห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ภายในห้องปฏิบัติการเกือบทุกห้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเดินตรงไปเลี้ยวขวาก็จะเจอห้อง สี่ศูนย์สอง และ สี่ศูนย์สาม ตามลำดับค่ะ มีโต๊ะให้นั่งหน้าห้องด้วยนะคะ จะสังเกตว่าบริเวณหน้าห้องปฏิบัติการจะมีตู้ล็อกเกอร์สำหรับเก็บของไว้ให้ทุกห้องเลย ตรงนี้จะเป็นห้อง สี่ศูนย์สี่ นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งค่ะ เลี้ยวขวามาเราจะเจอห้องเตรียมสามสี่หนึ่งศูนย์ค่ะ และสุดท้ายที่เราจะพาไปดูคือห้อง สี่หนึ่งหนึ่ง ห้องพนักงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ภายในชั้นสี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของชั้นที่ห้าค่ะ ซึ่งชั้นที่ห้าจะเป็นส่วนของห้องประชุมใหญ่ จะมีทั้งบริเวณที่ไว้ให้นั่งเล่น และมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงค่ะ มีทั้งสองฝั่งของตัวอาคาร ต่อไปเราจะมาเดินดูห้องประชุมใหญ่ที่ไว้ใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ทั้งประชุม จัดอบรม แล้วก็จัดกิจกรรมค่ะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ บริเวณนี้จะเป็นวิวรอบนอกของตัวอาคารค่ะ เป็นวิวจากชั้นที่ห้า ถ้ามองออกไปจะเป็นในส่วนของโซนหน้าป้ายค่ะ ในส่วนของที่นั่งเราจะมีทั้งสองฝั่งค่ะ เราจะไปดูห้องสุดท้ายของอาคารนี้กันค่ะ คือห้องสถาบันพลังจิตตานุภาพค่ะ